คุณผู้ฟังเคยรู้สึกท้อแท้กับการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างไหม เคยคิดว่าทำไปก็คงไม่ทันคนอื่นเขาแล้ว หรืออายุเท่านี้แล้วจะเริ่มต้นใหม่ก็คงสายไป บางทีคุณอาจจะมองดูคนรอบข้างที่ประสบความสำเร็จเร็วกว่า แล้วรู้สึกว่าตัวเองกำลังล้าหลัง ถอยหลังลงคลอง หรือเสียเวลาชีวิตไปเปล่าๆ แต่วันนี้ผมอยากบอกคุณตรงๆเลยว่า ความคิดแบบนี้กำลังฉุดรั้งศักยภาพของคุณอยู่ เพราะความจริงที่น่าตกใจก็คือ การสำเร็จช้า แต่แน่นอนดีกว่าการไม่เคยเริ่มต้นเลย Fuel for Life Podcast. สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งใน Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต คุณผู้ฟังครับลองนึกภาพว่าวันนี้เป็นวันแรกที่คุณตัดสินใจปลูกต้นไม้สักต้น คุณเห็นเพื่อนบ้านปลูกไปแล้ว สอง ปีต้นไม้เขาโตสวยงาม แล้วคุณก็คิดว่าช่างมันเถอะสายไปแล้ว แต่ความจริงก็คือ ถ้าคุณเริ่มปลูกวันนี้อีก สอง ปีข้างหน้า คุณก็จะมีต้นไม้ที่โตสวยงามเช่นกัน แต่ถ้าคุณไม่เริ่มเลย คุณก็จะไม่มีต้นไม้ไปตลอดกาลมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ศึกษาเรื่อง late bloomers หรือคนที่ประสบความสำเร็จช้า พบว่ากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต และหน้าที่การงานเริ่มต้นค้นพบความถนัด หรือเส้นทางชีวิตของตัวเองหลังอายุ สามสิบห้า ปีไปแล้ว หลายคนเริ่มธุรกิจแรกตอนอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี และกลายเป็นเศรษฐีในที่สุด ผมเคยอ่านเจอเรื่องของผู้พันแซนเดอร์ส ผู้ก่อตั้ง เค เอฟ ซี นะครับ รู้ไหมว่าเขาเริ่มต้นธุรกิจไก่ทอดที่โด่งดังไปทั่วโลก ตอนอายุ หกสิบห้า ปีครับ ใช่แล้ว หกสิบห้า ปีในวัยที่คนส่วนใหญ่เกษียณ แต่ผู้พันแซนเดอร์สกลับเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตเขา และวงการอาหารไปตลอดกาล หรืออย่างคุณลุงมัมฟอร์ดเกษตรกรชาวอเมริกันที่ผมเคยอ่านประวัติมา เขาเริ่มเรียนปริญญาตรีตอนอายุ เจ็ดสิบ ปี และจบปริญญาเอกตอนอายุ แปดสิบแปด ปี เป็นด็อกเตอร์ที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าคุณลุงคิดว่าแก่แล้วเรียนไปก็ไม่ทันใช้ เราก็คงไม่มีแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเขา ที่ผมยกตัวอย่างพวกนี้มา ไม่ใช่เพื่อบอกว่าคุณต้องรอให้แก่ก่อนถึงจะเริ่มทำอะไร แต่ผมอยากให้คุณเห็นว่า ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นทำสิ่งที่ใช่ สิ่งที่คุณรัก หรือสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ในวันนี้ผมมี ห้า ประเด็นหลักๆ ที่อยากจะพูดคุยกับคุณผู้ฟังครับ ประเด็นที่หนึ่ง ทำไมเราถึงรู้สึกว่าการเริ่มช้าคือความล้มเหลว สังคมทุกวันนี้ยกย่องความเร็ว ทุกอย่างต้องรวดเร็ว อาหารก็ต้องฟาสต์ฟู้ด การเดินทางก็ต้องด่วนพิเศษ แชทก็ต้องตอบทันที และเรายิ่งเห็นข่าวคนรุ่นใหม่ประสบความสำเร็จเร็วๆ ไม่ว่าจะเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่สร้าง Facebook ตอนอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ หรือยูทูบเบอร์วัยรุ่นที่มีรายได้เป็นล้านๆ แต่คุณผู้ฟังครับ นั่นเป็นเพียงส่วนน้อยนิดเดียวของประชากรโลก เหมือนกับที่เราเห็นยอดภูเขาน้ำแข็งโผล่พ้นน้ำ แต่ไม่เห็นส่วนใหญ่ที่จมอยู่ใต้น้ำ ความจริงก็คือ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ต้องใช้เวลา ต้องลองผิดลองถูก ต้องเจอความล้มเหลวหลายครั้ง กว่าจะค้นพบเส้นทางชีวิตที่ใช่ ผมขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ การสร้างความสำเร็จก็เหมือนการปีนเขา บางคนโชคดีได้เริ่มต้นจากจุดที่สูงกว่า บางคนมีอุปกรณ์ช่วยปีนที่ดีกว่า บางคนมีผู้ช่วยคอยประคอง มันไม่แฟร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ถึงคุณจะเริ่มช้า ถึงคุณจะปีนช้า แต่ถ้าคุณยังคงปีนต่อไปเรื่อยๆ สักวันคุณก็จะถึงยอดเขาเช่นกัน ประเด็นที่สอง การเริ่มต้นคือชัยชนะครึ่งหนึ่งแล้ว มีคำกล่าวที่ว่า การเดินทางพันไมล์เริ่มต้นด้วยก้าวแรก ซึ่งเป็นความจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่เคยก้าวออกจากจุดเริ่มต้นเลย พวกเขาแค่ฝันถึงปลายทาง แต่ไม่เคยลงมือทำจริงๆ ผมขอยกตัวอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งที่บอกว่าอยากเขียนหนังสือมา สิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเขียนสักหน้า เพราะกลัวว่าจะเขียนไม่ดี กลัวคนอ่านไม่ชอบ กลัวสารพัด ผมเลยถามเขาว่าถ้าคุณเริ่มเขียนวันละหน้าตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้คุณน่าจะมีหนังสือกี่เล่มแล้ว การลงมือทำแม้จะช้า แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ ก็ยังดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย เพราะอย่างน้อยคุณก็ได้เรียนรู้ได้พัฒนา ได้เห็นข้อผิดพลาดและแก้ไข ซึ่งคนที่ไม่เคยเริ่มจะไม่มีทางได้สิ่งเหล่านี้เลย ผมชอบเปรียบเทียบเรื่องนี้กับการปลูกต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่โตช้าที่สุดในโลกอย่างต้นโอ๊กอาจใช้เวลา สามสิบ ปีกว่าจะโตเต็มที่ แต่ถ้าคุณไม่เคยปลูกมัน คุณก็จะไม่มีวันได้นั่งใต้ร่มเงาของมัน เวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่เวลาดีรองลงมาก็คือวันนี้ ประเด็นที่สาม ความช้ามีคุณค่าที่มองไม่เห็น คุณผู้ฟังครับ บางทีการทำอะไรช้าๆ กลับมีคุณค่าที่เรามองไม่เห็นในตอนแรก ลองคิดถึงการทำอาหารดูนะครับ อาหารที่ปรุงอย่างพิถีพิถันใช้เวลาเคี่ยวนานๆ มักจะมีรสชาติที่ดีกว่าอาหารที่ทำเร็วๆ เพราะมันมีเวลาให้รสชาติซึมซับ ผัดนุ่มขึ้น ให้กลิ่นหอมฟุ้งขึ้น การเดินทางช้าก็ทำให้เราได้เห็นรายละเอียดระหว่างทาง ได้พบเจอผู้คน ได้สัมผัสวัฒนธรรม ได้สร้างความทรงจำ ซึ่งคนที่นั่งเครื่องบินไปถึงจุดหมายเร็วๆ อาจจะพลาดสิ่งเหล่านี้ไป เช่นเดียวกับการสร้างความสำเร็จ บางครั้งการใช้เวลาช้าๆ ทำให้เราได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่า ได้พบเจอโอกาสที่คนรีบร้อนมองข้าม และที่สำคัญได้สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นทุนสำคัญในระยะยาว มีผู้ประกอบการรายหนึ่งที่เขาใช้เวลาถึง ห้า ปีในการทดสอบตลาด ปรับปรุงสินค้า สร้างฐานลูกค้า คนอื่นมองว่าเขาช้า แต่เมื่อเขาพร้อมขยายธุรกิจ เขากลับทำได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง เพราะเขามีรากฐานที่แข็งแรงและเครือข่ายลูกค้าที่พร้อมจะสนับสนุนเขา ประเด็นที่สี่ ความสำเร็จแบบยั่งยืน ต้องใช้เวลา คุณผู้ฟังครับ ลองสังเกตดูรอบตัวคุณสิครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเร็วมักจะหายไปเร็วเช่นกัน ดาราที่ดังเร็วก็มักจะหายไปเร็ว นักร้องที่มีเพลงฮิตข้ามคืนก็มักจะเป็นแค่ wonder kid แต่คนที่อยู่ในวงการได้อย่างยั่งยืน มักจะเป็นคนที่ค่อยๆ สร้างตัวเอง ค่อยๆ สะสมประสบการณ์ ค่อยๆ พัฒนาฝีมือ เหมือนกับการสร้างตึกสูงครับ ถ้าคุณอยากให้ตึกสูง หนึ่งร้อย ชั้น คุณต้องใช้เวลาฝังรากฐานให้แน่นหนา มั่นคง ลึก ซึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นปี แต่เมื่อรากฐานแข็งแรงแล้ว การสร้างชั้นต่อๆไปก็จะรวดเร็วและปลอดภัย ตรงกันข้าม ถ้าคุณรีบเร่งสร้างให้เสร็จเร็วๆ โดยไม่ใส่ใจรากฐาน ตึกของคุณอาจจะพังลงมาในเวลาไม่กี่ปี ในทางธุรกิจก็เช่นกัน มีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่พบว่าบริษัทที่เติบโตเร็วเกินไปมีโอกาสล้มเหลวสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะพวกเขาไม่ได้วางระบบรองรับการเติบโต ไม่ได้ทดสอบตลาดอย่างรอบคอบ แต่รีบร้อนขยายธุรกิจตามกระแส แต่บริษัทที่ค่อยๆเติบโต ค่อยๆปรับปรุงสินค้า ค่อยๆสร้างฐานลูกค้า กลับมีโอกาสอยู่รอดและประสบความสำเร็จในระยะยาวมากกว่า ประเด็นที่ ห้า การเรียนรู้จากการช้า บางครั้งการช้าก็เป็นครูที่ดีที่สุดของเรา เพราะมันสอนให้เรารู้จักความอดทน รู้จักการรอคอย และที่สำคัญคือรู้จักการเรียนรู้จากความผิดพลาด ผมเคยได้ยิน นักวิ่งมาราธอนมืออาชีพคนหนึ่งพูดไว้ว่า การวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งเร็ว แต่เป็นการวิ่งยาวแบบยั่งยืน ถ้าคุณวิ่งเร็วเกินไปตั้งแต่ต้น คุณอาจจะหมดแรงก่อนถึงเส้นชัย ชีวิตก็เช่นกันครับ บางครั้งการช้าลงทำให้เรามีเวลาคิด มีเวลาทบทวน มีเวลาปรับปรุงตัวเอง ถ้าเราล้มในช่วงแรกเราก็ยังมีเวลาลุกขึ้นใหม่ แต่ถ้าเราวิ่งสุดแรงไปจนถึงจุดๆหนึ่ง แล้วล้มลงเพราะหมดแรง การลุกขึ้นใหม่ก็จะยากขึ้น มีคำพูดที่ผมชอบมากๆ คือความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด แต่เราควรพยายาม อย่าเรียนจากครูคนเดียวกันซ้ำๆ การที่เราช้าทำให้เรามีเวลาเรียนรู้จากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆได้มากขึ้น เหมือนการเดินทางไกล ถ้าเราค่อยๆเดิน เราก็จะมีเวลาสังเกตหลุมบ่อสิ่งกีดขวางแล้วเลี่ยงมันได้ แต่ถ้าเรารีบร้อนวิ่ง เราอาจจะสะดุดล้มเจ็บตัวจนเดินต่อไม่ได้ ผมเคยอ่านเรื่องราวของนักธุรกิจอาวุโสท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าผมเรียนรู้มากที่สุดจากช่วงที่ธุรกิจเติบโตช้า เพราะมันบังคับให้ผมต้องคิดหาทางแก้ปัญหา ต้องเรียนรู้ทุกแง่มุมของธุรกิจ ต้องรู้จักลูกค้าให้ลึกซึ้ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นฐานความรู้ที่สำคัญเมื่อธุรกิจเติบโตเร็วในภายหลัง คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมอยากฝากไว้วันนี้คือ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นช้า แต่ให้กลัวการไม่เริ่มต้นเลยมากกว่า เพราะช้าแต่ชัวร์ยังดีกว่าไม่ทำเลย ความสำเร็จไม่ใช่การแข่งความเร็ว แต่เป็นการแข่งความอดทน ความมุ่งมั่น และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง คนที่เริ่มต้นช้าแต่ไม่ยอมแพ้ จะชนะคนที่ออกตัวเร็ว แต่ล้มเลิกกลางทางเสมอ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนที่ผมรู้จักคนหนึ่ง เขาเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนอายุ สี่สิบ ทั้งๆที่เพื่อนๆล้อว่าแก่แล้วเรียนไปทำไม สมองก็ไม่เหมือนเด็ก แต่เขาก็ไม่สนใจ เขาเรียนวันละนิดวันละหน่อย และตอนนี้ผ่านไป ห้า ปี เขาสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่อง จนได้งานเป็นล่ามในบริษัทญี่ปุ่น ลองคิดดูว่าถ้า ห้า ปีที่แล้วเขาคิดว่าสายไปแล้วไม่เริ่มเรียน วันนี้เขาก็จะยังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เหมือนเดิม และจะไม่มีโอกาสในอาชีพใหม่เช่นนี้ สุดท้ายแล้วเวลาจะผ่านไปเหมือนเดิม ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร อีก ห้า ปีข้างหน้าก็จะมาถึง คำถามคือ คุณอยากเป็นอย่างไรในอีก ห้า ปีข้างหน้า อยากเป็นคนที่พูดได้ว่า ฉันเริ่มช้าแต่ฉันทำสำเร็จ หรืออยากเป็นคนที่ยังคงพูดว่าสักวันฉันจะทำแบบเดิม วันนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังลองทำสิ่งนี้นะครับ เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น เขียนสิ่งที่คุณอยากทำแต่รู้สึกว่าสายไปแล้วหรือช้าไปแล้ว แล้วเลือกมาสักหนึ่งอย่าง ลองวางแผนทำมันวันละนิด สัปดาห์ละหน่อย โดยไม่ต้องกดดันตัวเอง เพียงแค่เริ่มต้นทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วดูว่าอีก สาม เดือนข้างหน้าคุณจะไปถึงไหน ผมเชื่อว่าการเดินทางของคุณจะน่าตื่นเต้นและน่าภาคภูมิใจมาก เพราะไม่มีความรู้สึกไหนที่ยิ่งใหญ่เท่ากับการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าฉันทำได้แม้จะช้า แต่ฉันก็ทำสำเร็จในที่สุด ถ้าคุณชอบเนื้อหาวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตเพื่อรับฟังเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ และถ้าคุณมีเรื่องราวความสำเร็จที่เริ่มต้นช้า แต่ทำสำเร็จในที่สุดอยากให้แชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอื่นๆต่อไป สุดท้ายนี้ผมอยากฝากคำคมไว้ว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดที่ความเร็ว แต่วัดที่การไปถึงจุดหมาย ขอให้ทุกคนเติมพลังให้ชีวิต และพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ